เท่าไหร่นะ
สามหลบขวาหลบขวาหลบขวา
สามยัง
หลบขวาจ้า
จับมือจับมือ
ยังไม่เลยครับ
ที่ลง
มีเงินจะ
เสา
สิ้นแล้วครับ
จับมือจับมือ ต่อเลย ตกไวขนาดนั้นนะ
อุ้ย
โอ้ตบรัว
อะไรนี่
ตกรัวตกรัวจัด ฮิวแทบไม่ทัน มีฮิวมือกดฮิวมือ
น้ำแข็ง ยัดเลยครับ
หลบขวาหลบขวาหลบขวา
ลงมือให้ชื่นใจ
มีมืออยู่อยู่แล้ว
ฮิวให้หน่อย เห็นไหม
โอ้ยกำลังปักเสาเลยเวนเลย
กระเด็นไปต่อหน้าต่อตาเลย
แน่ เกือบถกสวนแล้ว
หมายถึงเราฉกมันสวน
มันสิ
สวนมัน
ไม่มีบัฟดำฮะอีก
เราจะฉกยังไงได้
20 วิเลย
ยังมีฮิวใช่ปะ
10 วิ 10 วิ
โอ้แม่งตบเข้าหัวสิ
เดี๋ยวพี่ฮิวไว้ก่อน
อู้ แตก
เห็นแล้ว มีไฮอยู่มีไฮ
จะน้ำแข็งจะน้ำแข็งยังนะ
จ่าละ
ใกล้ละใกล้
อ
อย่าง
เนี่ย
ีกตบหนึ่ง
ลงหรือเปล่า
เนี่ย
ลงหรือเปล่า
อันนี้น้ำแข็งแล้ว
จบก่อนวะ มาละ
โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันตบไวจังวะ
เต็มเลย
เพิ่งเห็นมันง้าง
ได้สปิริตบูทแล้ว
เป็นไปได้
เท่าไหร่ละ
สอง สอง สามลงขวา
สามหลบ หลบขวา
เอาให้ไหมไม่เอา
ฮิวสาม25 วินะ
ไม่เอาหรอกไม่ต้องเอาหรอกมั้ง
อย่าเพิ่ง
ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวค่อยไปหายข้างหน้าถ้ามันจะทับขัดจริง
มีฮิวป่ะ
มีมี
ฮิว20 วิ
อยู่รอลงเลยลงรอเลย
โอ้ ต้องหายแล้วล่ะไม่หายเพื่อนแตก
บิยอนบิยอนต้องบิยอน
ให้แล้ว
แม่งตบไว้สองรอบไม่หายเพื่อนแตก
ก็คือไฮแตกแล้วพอไฮปุ๊บไฮตัวเองแตกเลย <laughs> คือ
อ๋อมังกรแม่งเล่นเป็น
โอ้
โอ้โหตบอีกแล
คุณพี่ คุณพี่พอแล้ว
้วไปได้แล้ว
ทุลักทุเลมาก ทุลักทุเลเกิน
ไฮ 200
มี
รอบ
ข้างหน้ามีข้างหน้าแต่มี
ไอ้เหี้ยตบไว้สาม
เลือดน้อย
คุณพงไฮเท่าไหร่
120 วิฮะ
คุณพี่ตบไว้สามรอบไม่ได้นะคุณพี่ พอบอกจะเก็บท้ายแม่งตบยับเลยสัตว์
อืม
เก็บไฮใช่ไหม กูไม่ให้มึงเก็บ
เอ้ยถ้ายังฝืนเก็บอยู่อะ หลายศพอยู่เมื่อกี้
ใช่เหรอไฮไปแล้ว
ใช่ถ้าเมื่อกี้ยังฝืนเก็บอยู่อะหายไปหลายศพอยู่นะ
190
เสาฮิวลงยังไม่ทันอะ โอ้
ตกไวมากเลยนะสองสามรอบรัวๆเลย
ไฮเท่าไหร่
ผมยัง
10 วิ
เฮ้ยไวจัง
ได้อยู่
50 วิเลยนะทันแน่นะ
อ้าว50เหรอได้ยินว่า10วิ
เอา 50เหรอ
ใช่50 วิ
ได้ยิน10วิ
อ๋อแสดงว่าคำว่า5หายไปแล้ว10ก็คือได้ยินเต็มๆ2รูหูเลยว่าทำไมไวจัง
ทุกคนได้ยิน10วิเหมือนกันก็วิ่งเข้าวางกันหมดเลยทีนี้
<chuckles> สัก30 25ก็ได้ ค่ะ
อ่ะ15 วิแหละอ่ะ น่าจะทัน
เอาวะโดดมา15เลยวะไป
ตีครับ
ได้
ตายตายตาย
ตานะฮะ
ไอโบโดดนะไอโบโดดนะ
อุ้ย เฉียดหน้าเลยไอโบ หยุดดีครับพาราล่างมาเลยครับมาถึง
ลง
วิ่งมาถึงแล้วเอาวัตต้าได้เลย
เฮ้ยหมาโดด
ลูกบอลด้วย ง้างละ
เฮ้ยทำไมมันไม่ยุบอ่ะ ก่อไม่ยุบเลย
มันหมุนตัวพอดี
ไม่โดนนะ
มันหมุนตัวพอดี
จังหวะเหี้ยเกินตายหรือเปล่า
ตา
ตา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 
ไม่เป็นไรมายืนแค่เสาไว้
ตรงนั้นอยู่แล้ว
เตรียมถอยครับ
ถอยนะถอยนะถอยนะ
ถอยเลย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 
ขอ ขออยู่ตรงนี้ได้สองฮิวไหมวะ
ได้
ก็
เอาเฮียนี่ป้อมสามกูหลงป้อม
บอลม่วงหมาโดดบอลม่วงนะ
หาไม่หาไม่
เอ้า
ตา
นะ
เอ้า
พารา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 
เอ้า ว่าทำไมบล็อกโดนขัดวะงง
ฮิวฮิวเข้ามา
พารามาเอาฮิว
เดี๋ยวโหแล้วมาอยู่ไกลใกล้เพื่อนด้วย
รอเลย นู่นนู่นอีกอันหนึ่งฝั่งนู้นฝั่งนู้น
นี่ข้างหลังข้างหลังเจ๊
เฮ้ยเมื่อกี้กดบล็อกแล้วทำไมมันโดนวะงงเลยอุ้ยไม่เข้าใจ
skill น่าจะยังไม่ขึ้นแล้วโดนตัดก่อน135เก็บที่ขวาไปครับ
บอลม่วงนะ
อุ้ย
135เตรียมออกครับ ออกเลยตามาหลบสองมาหลบสองกับสี่หลบสองกับสี่
ตาม
อ่า
โอเคหมดครับ
บอลม่วง
เดี๋ยวตูดที่หายเลย
ดีเลยทีนี้
กูโดนไปรอบเดียวกูเข็ดเลย
เตรียมมาเลยนะครับ มันหยุดแล้ว มาเลยครับ มาเลย
สไปร์
มีให้
เอาต้าเลยปะอ่ะกดไปแล้วนะ
ต้าเลยครับ ต้าเลย
เอาท่าเลย กลัวโดนสไปร์ลอยแล้วแม่งมันลงพอดี
ลงแล้ว
โอ้เต้ตรงนี้เต็มเต็ม ไอ้ตรงนี้บอลไอ้หลุมนะ
เข้าไปใกล้เด้อ
ถอยถอย
ออกครับ ออกครับ
เอาเลยเอาเลย
ไปหาฮิวก็ได้
หมอ
ไม่ได้หาฮิวไม่ได้ สไปค์ครับ สไปค์ ระวังตาย แปะ
ไม่ได้แลก
อุ้ยหมาก็ต้องหลบสไปค์ก็ต้องหลบ
โอเค เอา
สไปค์ก็กว่าจะย้อยลงสไปค์ไม่กว่าจะย้อยลงพื้นได้โอ้โหลีลาเหลือเกิน
จังหวะไม่มีบล็อกบวกกับสไปร์มาเนี่ยแม่งเฮี้ยจริง มีบล็อกอยู่สไปร์มาก็ไม่กลัวหรอกไม่มีบล็อกแม่งทั้งสไปร์ทั้งหมา
เกิดอะไรก็ลำบาก
ลองเงยหน้าดูสไปอาจจะเห็นหน้าหมา
บอลนะบอลนะ
หมาตัวเบลเลอร์
บอลม่วงโอ้ บอลม่วง
อะไรผัดจอวะ
ตา
เฮ้ยตา เรื่องจริงผ่านจอครับ
<laughs> อุ๊ยปวดเยี่ยว
ของเยอะเลย
135เก็บที่ขวาไว้ครับ
หาแพมเพิร์สมาใส่ก่อน
<chuckles> ทำบ้านคนแก่อะ
บอลม่วงบอลม่วง
135เตรียมออก
อุ๊ยไม่เห็นเลยคุณน้าแล้ว
คลิกขวาออกเลยครับ
หนึ่งหนึ่งป้อมหนึ่งป้อมหนึ่งป้อมหนึ่ง
เหี้ยองุ่นมาโดนกูพอดีบ้าบอ
ต้มหนึ่ง
หนึ่งอีกแล้ว
เฮ้ยใจเย็นเพิ่งวัน
พระมีฮิวไหม
<laughs> เพิ่งโดนนะหนึ่ง
บอลม่วงบอลม่วง
โดนอะไรเมื่อกี้ด้วยเมื่อกี้ก็หนึ่งเออ
อ่า
ลบ135ไปเลยครับ
ตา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  ตาตา
ฮะ ฮะ
ลบ135
อ้าวแล้วมันเป็นไรตาย
พายุ ไปหนึ่ง น่าจะตัวไม่ชิดเรามันไอ้นี่ไหม
ใช่ผม คือ
ตีเลยตีต่อเลย
เบื่อว่ะไอ้เหี้ย
พายุหน่วงอ่ะเมื่อกี้ผมเลยออก
แล้วเมื่อกี้ยิงน้ำแข็งทำไมหลบ135วะ มีหมาเหรอเอ๊ยไม่มีหมาเหรอ
ไม่ไม่ไง
มันหายพอดีไง
ยังน้ำแข็งยังไม่หมดเลย คิดจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน
มา
พารามาเลยครับมาแล้วอวตารเลย
มีไฮ
อวตารแต่ตรงนั้นมาเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวไม่ทัน
องุ่นมาแล้ว
ต่อไป
อวตารเลย
องุ่น
ยิงต่อยิงต่อเลยยิงต่อเลย
อะไรอะไร
ไปเหรออะไรอะอ๋อสไปซ์
ลงแล้วลงแล้ว
โอ๊ย
อืม
ไป
เหี้ย
อุ้ยหมาไม่โดนหมาไม่โดนนะหมาไม่
หลังที่มา
ไม่โดนเลยเหรอ
โดนนะ
ฮะ
โดนครับโดน
โดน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 
โดนทุกดอก
เดี๋ยวนี้
ตีให้ตาย
เออ
แช่เล็กนะ
ตายแล้ว
ผมไม่มีไฮนะ
ลมฮิวก่อน มาฮิวก่อน
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เมื่อกี้ไฮไปแล้วแต่ว่าน่าจะแตกแล้ว
ดึง
ไม่น่าจะได้ใช้นะครับไฮตอนเนี้ย
หลบ
น่าจะรีทันเดี๋ยว
ใช่ไหม
เผื่อตาหลบไว้เผื่อตา
ตีเลย
เอ่อ บียอนรีทันป่ะวะถ้าใช้ตอนเนี้ย
รีเลยไฮเหรอ
ใช่ใช้บียอนรีไฮแล้วมันจะรีกันทันไหม พอถึงห้องบอสอะ เหลือตั้งหลอดหนึ่งเลยนะ
ได้อยู่
ไปไป
สไปค์ครับ
ต้องถามว่าเอาไปใช้ทำอะไรดีวะปกติมันก็ทันอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ยัดตั้งแต่หลอดแรก
ทันใช่ไหม
ตอนแรกเราไม่ได้ยัดครับมันต้องออกไปเตรียมทำมิก
โอเคงั้นเก็บไว้อย่างนี้เลย เตรียมยิงน้ำแข็งสไปค์
เบื่อจังหลบไอ้เหี้ยเนี้ย
มีบล็อกไหมเหรอดาบมีบล็อกอ่ะ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
บล็อกคูลดาวน์3วิ โอเคปะ
เออเออ
<laughs>
เออ
ดาบบอกว่าดิคูลดาวบล็อกมันได้รีไวเหมือนพารานะครับ
บอกวิให้ด้วยอะเดี๋ยวหาว่าโกหก
แคปรูปโชว์ด้วยนี่คูลดาวจริง
กูดาวเท่าไหร่เท่ากันใช่ไหม
ออกครับ ออกนะ โดนมันโฉบตาย
สองสามสี่ออกครับ
ตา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 
แล้วไปยืนเด้าตูดเพื่อน
ตาตาตา
ทำไมอะ
ออกไปยืนเด้าตูดเพื่อนเฉยเลยวะ
เอ้ยสี่ออกสี่ออกสี่สี่
อ้าวมันจบแล้วไม่ใช่เหรออ๋อยัง
ยัง
ยังจะไปยืนอีกกู
หมวยจะไปเด้าเพื่อน
ดีนะกูหันไปเห็นพอดีเกือบซีแล้ว
แล้วตายไปแล้วหนึ่งแล้วนะ
เออดี
เรามากอยลงก่อนฮึบใจฮึบไว้ก่อน
ตอนไหนหมดเนี่ยเหรอ
หมดหลอดนี้แหละ
เนี่ย 15หลอดเนี่ย
โอ้ไฮ140วินะ ไฮ
ไฮสองมีไหมสไปครับ
ไม่มีไฮ2 1 3 3
น่าจะยังไม่ได้ใช้หรอกไฮแรก
มีไฮ3ปะ
เนี่ยไฮไฟไป
ไฮ2
อุ้ยไฮไฟแก่อะ
วิ ไปแล้ว
15แล้วนะ
อันนี้ลงถาวรใช่ปะ
รู้จักไฮไฟก็นะ ใช่ใช่ใช่
ออกครับ
ไป
ออกเลยออกเลยออกเลยยิงทะลุละ
มีไปล่อมีไปล่อมี
เข้าครับ
ฉันตีดอกไหนขวาเหรอ
ขวาเหมือนเดิมขวา
จำไม่ได้
คุณพงษ์วงมอสมอสกุ้งขวา
ที่เหลือซ้ายได้จ้าถอยครับ ไป
ไปยิงกาแล็กซี่บอลวะ
เตรียมดอกเลยครับ ออกเลยครับไปดอก
แยกแยกแยก ซ้ายหลบหลบก่อนนะซ้ายหลบ
หลบน้ำแข็งก่อนมาเอ้ยได้อยู่ตรงนี้ตีได้อยู่ บอสเอียง
อ่ะเอียงให้มันเอียงมาตรงนี้อยู่แล้ว ว่าต้องมันโดนตีห่าง
บอสเอียงบอสเอียงอะขวาจะตีได้ ขวาแตกแล้วครับ หาง
หาง
โอ้โห
ไฮ30
แตกยัง
แต่
ยัง
รอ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 
รอเลื่อนมันหายเป็นข้อ
มีออกมีออกไปรอมีออกไปรอ
บึ้มหายแล้วครับ
บึ้มนะ
ไปไป
มีออกไปรอ
อุ้ย ตัวนี้มัน
ออกเลยครับลากออกเลยลากออกเลย
อยู่ใกล้ไว้คนไม่รักใกล้ไว้ก็ได้
อยู่ใต้ตูดไว้จะได้ไม่โดน
เอาน้ำแข็ง
เอ้ยน้ำแข็งไหลมาหาใครอ่ะ
ลืมเลยเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
เมื่อกี้ผมลืมดูน้ำแข็งดีนะไอ้ลากออกไปทัน
คุณพงษ์มีใครกัน
อีก5 วิฮะ
ทันอยู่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  เดี๋ยวเข้าไปตีเดี๋ยวเข้าไปตี ลงหลอดนะครับ
มีไฮกดได้เลยนะมีไฮกดได้เลย
โอเค
เฮ้ยไม่รู้ว่าแข็งน่าจะแข็งผมนะ โอเค
ไฮมากดได้
กดไฮแล้วฮะกดไฮแล้ว
ตอนนี้ไม่มีอันตินะ
ไม่เป็นไรครับฝั่งนู้น damage หนาอยู่แล้ว
มังกรมันเอียงอยู่นะถ้าจะคนหลบขวาหลบดีๆนะ
เดี๋ยวไอ้นี่ให้
เออซ้าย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 ยังตีไม่ได้นะมังกรเอียงซ้ายหยุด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 
ไม่มีอันติ
ไปตี
เฮ้ยหลุดมังกรหลุดมังกรหลุดมังกรหลุด
แล้วอย่าฉกกูอย่าฉกกูอย่าฉกกู
คุณพงษ์ไม่ได้มาขวาหรอ
กี่
เป็นนึงนะใจเย็นนะ
โอ้ย
ฉกกูไอ้เหี้ย
มาแล้ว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 
ตรงนั้นมีระเบิดใช่ คนลากน้ำแข็งระวังนะมันระเบิดตัวหนึ่งนะ
ระเบิดตัวเดียวหรือสองตัว
ตัวเดียวครับ แต่ก็เกือบลง
ไปยืนรอเลยไปยืนรอเลย
ไม่ถึงระเบิดไม่ถึง
ไม่ถึงด้วย
ไม่ใช่ไม่ถึงครับมันไม่งับ หัวไม่ขึ้นพุ่งไปพอดี
ใช่มันต้องจังหวะงับถ้าจะเอาหัว
โอ้ยากเกิน
ถ้างั้นต้องเอาหางที่ใช่งั้นใช่ไหม
ใช่หางอะ 100% แต่หัวต้องงับ
คนลากเตรียม
ไม่ออกไปไม่ออก
เฮ้ยล้ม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 
ออกมาแล้วออกมาแล้วเตรียม
ออกไปก่อนออกไปก่อน
ลากกี่คนผมลากไหม
คนเดียว
คนเดียวคนเดียว
คนเดียว
นะครับ
เดี๋ยวลบหน้าให้
พี่ชายผมขอฮิวหน่อยพี่ชายขอมือสักหนึ่งปืน
ผมไม่มีไฮนะ
จองเสาเลยนะใครเสาไหนเลือกไปเลยนะ
ชื่นใจ
คุณพงษ์เห็นปืนไหมปืนซ้ายบนอ่ะ
ผมเสาขวา
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปข้างซ้ายบนสุด
อย่าตวัดห่างนะไอเวน ชาร์จอยู่ ขึ้นป้อมเลยครับ
เดี๋ยวกุ้งคุณพงษ์แล้วก็เมย์ลาก
ที่ขวาด้วยนะ
อยู่ ฉันอยู่ขวานะกับเมย์ใช่ไหมเมย์ก็ขวา
ใช่
โอเคครับล่วงละล่วงละ ไป
โอ้ย
คนลากเตรียมนะเตรียมออกนะครับคุณพงษ์ออกไปออกไป
ที่เหลือชิดเลยครับ หาง
หาง
โอ้ยเอาตาแล้วกัน
วิ่งเข้าวิ่งชิดไว้นะวิ่งเข้าเลย
ใครไม่ลากเข้ามาเลยนะมันจะปาน้ำแข็งแล้ว
อุ้ย
ถอยครับ
อะไร โอ้ยทำได้ตัว
มีฮิวสำรองไหมจ๊ะ
จ้า
ไม่มีไฮนะไฮยังไม่มี17วิ
ไฮสองกี่วิ
150
บัฟหน่อยบัฟหมด
17วิ
พี่ลงให้ละ
อันนี้ต่อไปปืนใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใช่ครับ
ที่เดิมไหมคุณพงษ์ป้อมเดิม
ฮะไฮให้ผมกดไฮเลยไหม
เข้าป้อมครับเข้าป้อม
ปืนครับเข้าปืนเข้าป้อม
เข้าป้อมเข้าป้อม
ยังไม่ได้กดไฮ
ยิงโดนต้องบอกเนี่ย
ไม่รู้ มองอะไรไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลยอ่ะเออ
โดนอยู่หลอดรถ
หลอดรถแต่แบบไม่เห็นไฮเลย
จะเงยให้สุดก็นั้นแหละ ผมว่าน่าจะโดนอยู่
ผมง้างขึ้นบนสุดก็นิดเดียว
ถ้ามามีไฮ
นั่นแน่นั่นแน่
ไปเลย
ไฮเลยครับไฮเลย
ไฮแล้วฮะ
คนลาก
คนลากเตรียมเลยครับ
คนลากออกคนลากออกเลยครับ
คนล่างออกเลย ไวๆเลย จะลงหลอดละ
ล้ม
เฮ้ยล้มล้มล้ม
เอาหัวให้ล้มก็ได้
ล้มยาว
หัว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 ด้วย
โดนโดน
ลากเต็มตัวถอยเลย
คนลากอยู่ประจำที่ไว้นะ
เฮ้ย
ดีนะมีไฮ
ออกมาได้หรือเปล่ามันติด
ออกไม่ได้อะ
โดนพ่นหายนะ
ติดอ่ะ
พ่น
หลอด
ติดน้ำแข็งอ่ะติดน้ำแข็งตรงเนี้ย
ใช่ใช่มันเป็นงั้นนะครับมันติดเพราะมันโดนน้ำแข็ง
ให้60
โอ้
ไม่นะ
มีไฮแล้วฮะดีนะที่ไม่ตาย
เข้าก่อนนะเข้าก่อน
อันนี้จริง ผมเห็นด้วยเลย
อันนี้ปืนใช่ไหม
เตรียมเข้าปืนนะเตรียมเข้าปืนนะ
ไปติด
เข้าครับเข้า
เข้าปืนครับ
เรื่องเมื่อกี้ติดพร้อมกันสองคนเลยนะ
ตายเลย
โอ้ยมองไม่เห็นเลยพี่จ๋า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปครับ เข้าไปตี
ให้ผมกดไฮต่อไหม
ไฮต่อได้เลยครับ มันฟรีกี่หลอดนะสามป่ะ
สองครับคนลากออกครับคนลากออกครับ
คนลากออกครับประจำที่เลย
อุ้ยเข้า
ตบแล้วครับ
โอ้ย
แข็งที่
เข้านะเข้าให้ไวนะเข้าให้ไวนะ ถอยครับ
ไป
ต่อนะ
ไม่นี่
ให้ถือวะ
อ้าว
เอาต่อเลยไหมให้
ได้จ้า
เตรียมเข้าป้อมอีกรอบแล้วก็ฟรี
โลหมดแล้วไม่มีโลแล้วครับโลหมดแล้ว
ขนาดสองดาบหนึ่งตอนนั้น
โอ้ย เฮีย
เข้าป้อมเข้าป้อมเข้าป้อม
ปลาเมียงประเมียงประ อะไร
เกลียดวะ
อะไรวะ
อุ้ยไหลอย่างแรงคุณน้าไหลอย่างแรง
ไปครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
ตี
ตีรถ
ไม่มีโลนะ
ตียาวเลยครับ
มีอันติใช้อันติมีอะไรซัดให้หมด
ไอเลี้ยงไอไม่ใช่เลี้ยง
ไอ้สองหลอดผมตีได้ใช่ไหม
ไม่มี
ตีได้สองรอบตีได้ครับ
สามหลอดยังใช่ปะ
ยัง
หมดนี่ก็
เดี๋ยวไว้เดี๋ยว
ใกล้ละใกล้ละ
รอดแล้วครับสองรอดแล้วครับ
ตีเลยครับ
ช่วยช่วยช่วยด้วย
รออยู่
รอปลาบอลรอปลาบอล
ไหนวะ
ปลาไปแล้ว
โดนปะวะ
ไม่รู้เหมือนกันโดน
โดน
โอเคเข้ามาหาจะตรงผมล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
ล้มลุย
เดี๋ยวจะกดบัฟครบแม่งหมดพอดี
เตรียมเข้าป้อมนะเข้าป้อมนะ ป้อมรับท้ายไป
เข้าป้อม อ๋อนี่เห็น
นาทีครึ่ง
อ๋อถ้ายิงโดนไปด้านขวาจะขึ้นใช่ไหมไปครับตีบอส
เฮ้ย เอาต้าเข้าไปตีได้ใช่ไหม
ได้จ้า
ตีเลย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 
มาแล้วยังที่สาม
แล้วมันจะต่อข้ามปะ
ไม่เป่าแล้ว
ถ้าแทงไม่แกล้งเรา
หลุดถ้าแทงไม่หลุดอ่ะ
ถ้าแทงไม่แกล้งเราอะ
แทงไม่โผล่ก็ตามนั้นอ่ะ
เข้ามาตีนี่แปลว่าโป๊กอยู่เนาะใช่ไหม
วอล์กอยู่
โวกดิไม่โวกไม่โวกก็ไม่เข้า
ไม่โวแม่งหันมาจกฝั่งเนี้ย
พรุ่งนี้มีตี